สี่ราศีบุตรบริวารหนุนดวงชะตาเรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่กลุ่มธาตุและสี่ดาวราศีนี้ครับว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยกันยายนสองห้าหกแปดเนี่ยจะเป็นราศีไหนกันบ้างนะครับที่ดวงโดดเด่นนะครับที่บุตรบริวารนะครับหรือคนรอบตัวเนี่ยคอยหนุนดวงชะตาและส่งเสริมดวงชะตาอยู่นะครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีเมษครับลำดับที่สองคือชาวราศีสิงห์ครับลำดับที่สามคือชาวราศีกันครับและลำดับที่สี่คือชาวราศีมังกรครับเรามาดูคำทำนายครับว่าทำไมนะครับถึงมีดวงที่จะหนุนกันกับเรื่องของบุตรบริวารและคนรอบตัวนะครับเป็นเพราะอะไรบ้างราศีที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีเมษครับต้องบอกว่าชาวเมษเองเนี่ยมีดาวอังคารนะครับเป็นดาวประจำดวงชะตาส่งเสริมนะครับและเป็นพลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างรวมถึงการเป็นภาวะความเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยก็ส่องสว่างที่ตัวของดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับโดดเด่นมากๆนะครับมักจะได้รับการอุปถัมภ์และการช่วยเหลือจากคนรอบตัวเห็นถึงคุณงามความดีที่คุณมีให้ครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีสิงห์ครับต้องบอกว่าชาวสิงห์เองเนี่ยมีดาวอาทิตย์นะเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้ตัวคุณเองเนี่ยโดดเด่นนะครับบุตรลูกหลานนะครับหรือว่าคนรอบตัวเองเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหาน่าเข้าหาน่าพูดคุยด้วยขอความช่วยเหลือได้พร้อม support นะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นพลังที่ดูอบอุ่นใครก็อยากเข้าหาใครก็อยากใกล้ชิดแบบนั้นนะครับสร้างเพิ่มมาเพื่อความสำเร็จนะครับหรือขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณคุณก็มักจะชี้ช่องทางและแนะแนวทางให้เขาได้รับในสิ่งดีๆเกิดขึ้นครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีกันครับต้องบอกว่าชาวราศีกันเองเนี่ยมีดาวพุธนะครับเป็นดาวประจำดวงตาส่งเสริมนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนเป็นนักคิดนักสร้างนะครับเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยโดดเด่นนะครับนำพาบริวารนำพาลูกบุตรนำพาคนในครอบครัวไปสู่ความสำเร็จและเป็นผู้นำได้ดีมากๆนะครับหรือมีปัญหาติดขัดข้องใจตรงไหนเองเนี่ยคุณก็มักจะเป็นผู้แก้ปัญหาให้กับคนเหล่านั้นได้ดีมากๆครับลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีมังกรครับต้องบอกว่าชาวมังกรเองเนี่ยมีดาวเสาร์นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ดาวเสาร์จะข้องเกี่ยวกับดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างเด่นนะครับแต่ว่าดาวเสาร์ตรงนี้เองเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังให้ตัวคุณเองขับเคลื่อนได้อย่างเร็วขึ้นนะครับในช่วงเดือนนี้เองเนี่ยขอร้องขอความช่วยเหลือจากบุตรบริวารนะครับหรือขอไอเดียขอความคิดจากคนรอบตัวนะครับหรือคนใกล้ชิดจากตัวเองเนี่ยก็จะรับผลในทางที่ดีครับจะได้ความคิดใหม่ๆได้ไอเดียใหม่ๆจากคนรอบตัวรวมถึงดาวเสาร์นี้เองเนี่ยส่งเสริมกับเรื่องของการค้าขายนะครับและการทำกำไรด้วยแปลว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ครึ่งเดือนหลังนี้เองเนี่ยคุณจะเป็นช่วงที่โกยกับเรื่องของการรับทรัพย์นะครับหรือการได้รับโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาครับทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นดวงเด่นนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยหนุนดวงชะตานะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนี้ส่งผลให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านครับ